ก็จะมีเขตร้อน เขตหนาว เขตกึ่งเขตร้อน เขตขั้วโลก แล้วก็เขตอบอุ่น นั้นเราเนี่ยก็จะอยู่ในเขตร้อนนะคะ นี่แคปเป็นเขามีการแบ่งเอาไว้ นี่เราลองมาดูว่าจากการที่เรามีลักษณะของภูมิอากาศอันนี้ที่เราไปมีการเปรียบเทียบอะไรก็เลยทำให้มีการแบ่งลักษณะภูมิอากาศของประเทศไทยเนี่ยออกเป็น เอ่อเอาเป็นสองเขตด้วยกันนะหรือว่าเป็นสองแบบ แบบแรกเนี่ยเราเรียกว่าเป็นเขตภูมิอากาศแบบสวรรณานะคะแบบภูมิอากาศแบบสวรรณานั้นก็จะมีลักษณะภูมิอากาศที่มีฤดูฝนและฤดูแล้งที่แตกต่างกันเนี่ยชัดเจนเลย นะคะซึ่งในลักษณะแบบนี้เนี่ยในประเทศไทยเราเนี่ยจะอยู่ทางตอนบนของประเทศ ถ้าในฤดูฝนฝนก็จะตกนะแล้วในฤดูอย่างในภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยเราเห็นไหมบางทีฤดูฝนเนี่ยฝนตกบางทีน้ำท่วมเลยแต่ในช่วงฤดูร้อนเนี่ยก็เกิดมีการแห้งแล้งบางทีเนี่ยน้ำก็ไม่มีที่จะนำเอามาใช้บางทีต้องไปหาน้ำไกลๆนะเพื่อที่จะนำมาใช้เขาก็ค่อนข้างจะลำบากและถ้าเมื่อก่อนเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยยิ่งลำบากมากเลยนะอย่างที่ครูเคยให้นักเรียนดูไอ้นะนะ ทุ่งกุลาร้องไห้อะ แต่ว่ามาตอนหลังนี่เขาก็มีการปรับมีเขื่อนบ้างมีการปรับปรุงดินบ้างก็เลยทำให้มีความสามารถจะปลูกได้นั้นในภาคตะวันออกเฉียงเหนือปัจจุบันนี้ยังสามารถปลูกยางพาราได้ เพราะยางพาราเนี่ยเป็นพืชที่ชอบอากาศชุ่มชื้นนะคะต่อไปมาดูอีกลักษณะหนึ่งก็คือเขตภูมิอากาศแบบมรสุมก็จะมีลักษณะภูมิอากาศคือฝนตกชุกตลอดเดือนซึ่ง ใน เขตมรสุมเนี่ยจะอยู่ทางตอนล่างของภาค นะคะนั่นก็คือจะได้รับอิทธิพลของลมมรสุมไปคือตั้งแต่จังหวัดชุมพรลงไปเนี่ยเราจะได้ยินอยู่บ่อยๆว่าภาคใต้เนี่ยมีฝนตกเขาบอกว่าในภาคใต้เนี่ยนะคะนักเรียนเขาได้รับอิทธิพลของลมมรสุมเพราะว่าเป็นคาบสมุทร นั้นฤดูฝนเนี่ยจะมากกว่าในฤดูอื่นๆนั่นถามว่าอากาศของภาคใต้เขาบอกหนาวไหมบางทีเขาบอกไม่หนาวหรอกนะ เพราะว่าจะมีฝนบางทีเห็นแดดเยอะเยอะเงี้ยแป๊บเดียวเดี๋ยวฝนตกแล้ว เพราะว่าอิทธิพลของลมมรสุม ก็เลยทำให้ภาคใต้เนี่ยมีฝนตกเนี่ยมากกว่าในภาคอื่นๆนะคะ ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นเรื่องของ เอ่อ นะเราก็จะจบนะคะเรื่องของในเขตต่างๆคือเอ่อในเรื่องของสภาพแวดล้อมทางกายภาพของประเทศไทย ซึ่งในทางกายภาพของประเทศไทยจะมีอยู่หลายหัวข้อนะคะ นะเมื่อกี้นี่คือภูมิอากาศและทีนี้เรามาดูอีกเรื่องหนึ่งนะของภูมิอากาศขอโทษนะลักษณะภูมิสภาพแวดล้อมทางกายภาพของประเทศไทยนะคะมาดูอีกเรื่องหนึ่งนะเมื่อกี้คือเรื่องของภูมิอากาศทีนี้เรามาดูอีกเรื่องหนึ่งก็คือในเรื่องของทรัพยากรธรรมชาติของประเทศไทยนั่นลองบอกครูซิทรัพยากรธรรมชาติหมายถึงอะไร หมายถึงอะไรคะเรียนมาแล้วทรัพยากรธรรมชาติหมายถึง สิ่งที่อะไรนะ สิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติและเกิดขึ้น เองใช่ไหมสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติมนุษย์สร้างขึ้นไหม ไม่ได้สร้างอย่างเช่น ต้นไม้ ดิน น้ำ ป่าไม้ใช่ไหม แร่ธาตุอันนี้เป็นทรัพยากรธรรมชาติทั้งนั้นเลยใช่ไหมคะที่เราลองมาดูว่าทรัพยากรธรรมชาติของประเทศไทยเนี่ยนะประเทศไทยเรานี่ก็ถือว่าเป็นประเทศหนึ่งนะที่มีทรัพยากรธรรมชาติเนี่ยหลายๆอย่างด้วยกันเรามาดูทรัพยากรธรรมชาติแรกก็คือทรัพยากรดิน ทรัพยากรดินเนี่ยนะในประเทศไทยเราก็มีการแบ่งดินเนี่ยออกไปเป็นหลายลักษณะด้วยกันนะคะดินประเภทแรกคือดินเหนียวลักษณะของดินเหนียวจะมีเนื้ออมีลักษณะละเอียดมากที่สุดพบในทั่วไปในบริเวณที่ราบของแม่น้ำสายต่างๆภาพที่นักเรียนเห็นเนี่ยแหละคือลักษณะของดินเหนียวแต่ว่าดินเหนียวอันนี้เนี่ยเขามีการเหมือนกับเขาทำให้เกิด พรวนขึ้นมาแล้วนะก็เลยมองเอ่อเนี่ยคือลักษณะของดินเหนียวนะคะก็จะพบในทั่วไปเขตที่ราบของแม่น้ำสายต่างๆนะคะซึ่งดินเหนียวเนี่ยในฤดูแล้งเนี่ยจะแตกระแหง แล้วก็แต่แต่ว่าดินเหนียวเนี่ยก็เหมาะในการปลูกข้าวแล้วก็ผักต่างๆนะคะส่วนใหญ่ก็จะอยู่ตามที่ราบของแม่น้ำสายต่างๆก็คือจะมีเป็นบริเวณที่มีเรียกว่าเป็นดินดอนสามเหลี่ยมปากแม่น้ำน้ำก็จะมีความอุดมสมบูรณ์นะคะ ก็สามารถจะปลูกข้าวได้ปลูกพืชผักอะไรได้แต่ว่าหน้าแล้งเนี่ยก็จะแห้งแตกระแหงเหมือนกันนะคะนี่คือดินเหนียว ต่อไปอีกประเภทหนึ่งคือลักษณะของดินร่วนนะคะนั้นดินร่วนจะมีเนื้อดินประกอบไปด้วยทรายดินเหนียวก็จะพบทั่วไปในภูมิลักษณ์ที่เป็นที่ดอน ซึ่งดินเหนียวเนี่ยไอ้ขอโทษนะดินร่วนเนี่ยก็มีการปลูกพืชไร่ได้อย่างเช่นข้าวโพดทานตะวันอ้อยมันสำปะหลังนะคะก็สามารถที่จะปลูกได้ นะก็จะปลูกได้นี่ก็คือเป็นดินร่วน อ่ะทีนี้ต่อไป มาดูอีกประเภทหนึ่งนะคะก็คือดินทรายนะดินทรายจะมีลักษณะเป็นแบบนี้นั้นดินทรายเนื้อดินเนี่ยจะประกอบไปด้วยทรายเนี่ยมากที่สุดจะพบตามบริเวณเชิงเขาชายฝั่งทะเลริมฝั่งแม่น้ำนะประโยชน์ของดินทรายเนี่ยเขาจะใช้ทำปลูกพวกพืชไร่นะคะ สวนป่าบ้างพืชสวนบ้างแต่ว่าในบริเวณนั้นจะต้องมีระบบชลประทานเข้าช่วยเพราะดินทรายเนี่ยเป็นดินที่ไม่อุ้มน้ำพอน้ำไหลผ่านก็จะผ่านไปได้อย่างรวดเร็วนะคะนั้นต้องมีระบบชลประทานซึ่งสามารถจะปลูกพืชนะพืชพืชไร่พืชสวนเนี่ยได้นะคะ ต่อไปอีกประเภทหนึ่งก็คือดินอินทรีย์นะนี่คือลักษณะของดินอินทรีย์ดินอินทรีย์เนี่ยก็จะประกอบไปด้วยซากพืชและสัตว์ที่เน่าเปื่อยนะมีการย่อยสลายซึ่งปัจจุบันพื้นที่นี้ได้เปลี่ยนเป็นพื้นที่ราบลุ่มน้ำจะอยู่ในแผ่นดินที่เราเรียกว่าพุ นะอย่างป่าพุสิรินธรนะอยู่ที่จังหวัดนราธิวาสซึ่งดินอินทรีย์เนี่ยจะประกอบไปด้วยซากพืชและสัตว์ที่เน่าเปื่อยแล้วก็ย่อยสลายซึ่งอันนี้เนี่ยนะคะแล้วไอ้พวกซากพืชซากสัตว์ที่ย่อยสลายเนี่ยจะมีการสะสมอยู่ในชั้นของดินนั้นดินประเภทนี้เนี่ยเหมาะในการที่จะทำการเพาะปลูกได้มากนะคะเพราะว่า เอ่อเป็นดินที่มีความอุดมสมบูรณ์ นะก็จากซากพืชซากสัตว์มีการเน่าเปื่อยนะแล้วก็สะสมอยู่ในชั้นดินแต่ใน ชั้นดิน ก็ทีนี้ถ้าดินเนี่ย คือเหมือนกับว่าในปัจจุบันเนี่ยนะคะนักเรียนในในพื้นดินที่เป็นดินอินทรีย์เนี่ยนะ บางครั้งเนี่ยมันอาจจะทำให้เกิดเป็น เปลี่ยนนะเปลี่ยนพื้นดินอันนะกลายมาเป็นป่าพรุนะอย่างเช่นพรุสิรินธรเดี๋ยวเราก็ เรามาดูในเรื่องอื่นต่อนะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องของทรัพยากรดิน ต่อไปเรามาดูทรัพยากรอีกประเภทหนึ่งก็คือทรัพยากรป่าไม้เสร็จยังคะ เสร็จนะต่อไปเรามาดูทรัพยากรป่าไม้ ทรัพยากรป่าไม้เนี่ยเราจะมีการแบ่งป่าไม้เนี่ยออกไปเป็นไม้ที่ผลัดใบกับไม่ผลัดใบที่เราลองมาดูประเภทแรกคือป่าไม้ไม่ผลัดใบถ้าป่าไม้ไม่ผลัดใบเนี่ยมันจะดูเป็นไงคะ มันจะ คือใบมันไม่ร่วงอ่ะนักเรียนเคยรู้จักต้นหูกวางไหม หูกวางนี่ใช่ไหมผลัดใบไหม มะขาม บางทีฤดูแล้งนี่ใบมันร่วงหมดเลยเห็นไหมผลัดใบไหมอันนั้นอะผลัดนะคะแต่นี่เราจะดูไม้ที่ไม่ผลัดใบซึ่งไม้ไม่ผลัดใบเนี่ยเราจะพบทางบริเวณที่มีความชุ่มชื้นอย่างภาคใต้หรือภาคตะวันออกซึ่งไม้ประเภทนี้เนี่ยจะมีใบเขียวตลอดปีนะพบในบริเวณที่เป็นเขาสูงซึ่งไม้ไม่ผลัดใบเขาจะมีการแบ่งออกเป็นห้าประเภทด้วยกัน นักเรียนคะเดี๋ยวยังไงเนี่ยถ้าไม่ทันเนี่ยครูก็จะให้นักเรียนกลับไปอ่านเพิ่มเติมเองนะถ้าใครสนใจอยากจะดูก็มาขอครูดูอันนี้ได้ ทีนี้ในห้าชนิดเนี่ยนะคะนักเรียนครูว่า ถ้าครูจะพูดไปเฉยๆเนี่ยนักเรียนจะได้ไม่เอ่ยแต่อยากให้เห็นภาพ เดี๋ยวนักเรียนจดเป็นเป็นบางช่วงได้ไหม นะคะแบ่งออกเป็นห้าชนิดในห้าชนิดเนี่ยนักเรียนมาดูชนิดแรกเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นป่าดิบ เนี่ยป่าดิบเนี่ยนะคะในป่าดิบเนี่ยคือลักษณะของป่าเนี่ยจะเป็นเหมือนภาพที่ครูให้นักเรียนดูก็จะมีหมู่ไม้เนี่ยอยู่สามระดับชั้นบนเนี่ยนะจะสูงกว่าห้าสิบเมตรชั้นกลางนะแล้วก็เป็นชั้นล่างชั้นล่างก็เป็นพวกเฟิร์นมันก็จะอาศัยอยู่ต่างๆนะ ไม้ที่อยู่ในป่าดิบเนี่ยอย่างเช่นไม้ยางหรือว่าไม้ตะเคียนประเภทที่สองก็คือป่าดิบเขา ป่าดิบเขานั้นก็จะมีไม้เนี่ย เขียวตลอดปีส่วนใหญ่ที่เราเห็นเนี่ยจะอยู่ตาม บริเวณอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ นะคะ ไม้ที่สำคัญก็อย่างเช่นไม้กฤษณา ไม้กฤษณาเนี่ยเป็นไม้ที่เขาสกัดเอาเนื้อไม้เนี่ยมาทำเป็นน้ำสกัดเป็นน้ำหอมนะแล้วถ้าเนื้อของไม้กฤษณาเนี่ยเขาบอกว่าเป็นยาบำรุงหัวใจเม็ดของมันเนี่ยมีน้ำมันก็เอามารักษาโรคเรื้อนหรือว่าโรคผิวหนังได้อันนี้ลักษณะของ สมุนไพรอีกประเภทหนึ่งก็คือป่าสนเขา ป่าสนเขานั้นเป็นป่าไม้ที่มีไม้สนทั้งสนสองใบสนสามใบอันนี้จะอยู่ในที่สูงอย่างเช่นดอยอินทนนท์บ้างภูกระดึงบ้างหรือว่าภูสอยดาวนะคะอีกประเภทหนึ่งคือป่าพรุนะพรุที่นักเรียนเห็นเนี่ยเป็นป่าพรุก็จะมีไม้ยืนต้นไม้พุ่มก็มีไม้เลื้อยก็มีไม้ล้มลุกก็มีก็จะพบพวกหมากแดงนะ ซึ่งก็มี หมากแดงก็พบอย่างภาคใต้อย่างป่าพุสิรินธรนะก็จะอยู่ที่จังหวัดนราธิวาสอีกประเภทหนึ่งก็คือป่าชายเลนนะป่าชายเลนนี่ก็จะขึ้นตามบริเวณชายทะเล ที่เป็นดินเลนไม้ที่สำคัญก็พวกกงกลางแสมลำพูนอะไรเงี้ยนะก็ป่าชายเลนก็อย่างอ่าวคุ้งกระเบนจังหวัดจันทบุรีหรือว่าที่บางตะบูนนะจังหวัดเพชรบุรีนะคะ ก็ได้แค่ไม้ ไม่ผลัดใบ ทีนี้เราก็ลองจะดูต่อเดี๋ยวครูจะลองไปดูไปแทรกให้ถ้าไม่ได้ก็คือจะให้นักเรียนศึกษาเองนะคะในเรื่องของไม้ไม่ผลัดใบแล้วก็พวกแร่ธาตุนะคะวันนี้เราหมดเวลาแล้วครูก็คงต้องให้นักเรียนกลับไปศึกษาดูแล้วมีอะไรก็มาถามนะคะและอย่าลืมงานที่สั่งอ่ะวันนี้หมดเวลาแล้วก็ขอจบเท่านี้สวัสดีค่ะ